J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันกับครูเบียร์อีกครั้งนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลค่ะ เราจะต่อจากคาบที่แล้วนะคะที่พูดถึงการแยกดาวนะคะจะมีดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกเรารู้จักดาวเคราะห์วงในไปแล้วนะคะสำหรับ คาบที่แล้ววันนี้จะมาพูดถึงดาวเคราะห์วงนอกมีดาวอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ ดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ถัดจากโลกนั่นก็คือดาวอังคารค่ะดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่ในระบบสุริยะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยแล้ว สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตรดาวอังคารใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันและเวลาในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหกสอง ชั่วโมงค่ะ และยังมีดาวบริวารสองดวงนั่นก็คือดาวไฟบอสและดาวดีมอสค่ะดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์สีแดงจึงได้สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งสงครามซึ่งพื้นผิวของดาวอังคารเต็มไปด้วยก้อนหินและฝุ่นจำนวนมากองค์ประกอบของดินเป็นแร่เหล็กทำให้คนเห็นเป็นสีสนิมนั่นเองค่ะ ยาน Perseverance เป็นยานสำรวจนาซาลงจอดนะคะดาวอังคารได้สำเร็จ ยาน Perseverance ยานสำรวจนาซาลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารอย่างปลอดภัยพร้อมส่งภาพแรกกลับมาแล้วเป็นบริเวณใกล้จุดลงจอดปล่องลึกใกล้แอ่งหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เชื่อว่ามีร่องรอยสิ่งมีชีวิต เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เว็บไซต์ข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณตีสามห้าสิบห้านาที ยานสำรวจ Perseverance ขององค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติสหรัฐ ได้ลงจอดอย่างปลอดภัยบนพื้นผิวที่ปล่องลึกบริเวณใกล้แอ่งหลุมอุกกาบาตเยเซโรบนดาวอังคาร หลังจากที่เดินทางจากโลกเป็นระยะทาง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร หลังลงจอดเป็นที่เรียบร้อย ยานโลเวอร์หรือ Perseverance เนี่ยได้ส่งภาพถ่ายกลับมาสองภาพ ถ่ายจากกล้องวิศวกรรมความละเอียดต่ำ แสดงให้เห็นฝุ่นปกคลุมบนเลนส์ แต่ยังเห็นสภาพพื้นผิวบริเวณด้านหน้าและด้านหลังของรถสำรวจ Perseverance ยานสำรวจหกล้อจะใช้เวลาอย่างน้อยสองปี นับจากนี้ทำการขุดเจาะหินและดินบนดาวอังคาร เพื่อหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิต บริเวณแอ่งหลุมเยเซโล ที่เชื่อว่าเคยเป็นแหล่งทะเลสาบขนาดใหญ่เมื่อหลายพันล้านปีก่อน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเมื่อมีน้ำก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ นายสตีฟ รองผู้อำนวยการนาซาที่เพิ่งมาดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการคนใหม่ กล่าวชื่นชมความสำเร็จของทีมงานที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคความท้าทายต่างๆ รวมไปถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านนายไม้ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติ การแรงขับเคลื่อนไอพ่นศูนย์กลางการวิจัยภารกิจสำรวจดาวอังคารได้เปิดเผยว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นการปูทางการสู่การส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร แม้ว่าตอนนี้ไม่พร้อมที่จะส่งมนุษย์ไป แต่หุ่นยนต์ยังสามารถทำแทนได้ นับเป็นความตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมจากหุ่นยนต์แต่ละตัว ในแต่ละภารกิจเพื่อการทำงานที่ดีขึ้นไป ทั้งนี้ยาน Perseverance เป็นยานลำดับที่สองขององค์การนาซา ที่ขึ้นไปสำรวจดาวอังคาร ต่อจากยาน Curiosity ที่ไปลงจอดบนดาวอังคาร บริเวณแอ่งหลุมอีกแห่งหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นยานสำรวจลำที่สามที่ไปถึงดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต่อจากยานโฮปของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และยานสำรวจเทนเวินวันของจีนนั่นเองค่ะ และปรากฏการณ์นะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นในเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือองค์การมหาชนนะคะ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเผยภาพดวงจันทร์บังดาวอังคาร ซึ่งเป็นปรากฏการณ์หายาก โดยภาพดังกล่าวถูกบันทึกไว้ในคืนที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเอง ก่อนดาวอังคารแตะขอบดวงจันทร์ในเวลา สองทุ่มเก้านาทีค่ะ และบันทึกภาพณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และขณะดาวอังคารโผล่พ้นออกจากดวงจันทร์ เวลา สามทุ่มยี่สิบหกนาที บันทึกภาพณหอดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด นะคะ พระชนมพรรษา จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ดังกล่าว หาชมได้ยากในไทย โดยมีกระแสนะคะ จัดถ่ายการทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ มีประชาชนให้ความสนใจติดตามชมกว่าหลายพันล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ปรากฏการณ์ดังกล่าวนะคะ เป็นปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคาร ในครั้งนี้เริ่มสังเกต การได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำทางทิศตะวันออก ดาวอังคารก็เริ่มสัมผัสขอบดวงจันทร์ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นักเรียนได้สังเกตกันหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถสังเกตปรากฏการณ์ดวงดาวต่างๆได้หลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งการบังกันของวัตถุบนท้องฟ้าเป็นปรากฏการณ์ที่วัตถุท้องฟ้าหนึ่งเคลื่อนที่ผ่านหน้ามาบังอีกวัตถุหนึ่งเมื่อสังเกตจากแนวสายตา อาทิดวงจันทร์บังดาวเคราะห์ ดวงจันทร์บังดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์บังดาวฤกษ์ หรือดาวเคราะห์บังกันเองนั่นเองค่ะ ดาวที่ถัดออกมาจากดาวเสาร์นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวดวงที่ห้าในระบบสุริยะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านกิโลเมตร ดาวพฤหัสได้ชื่อว่าเป็นโลกยักษ์ เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ดาวพฤหัสใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดหก ปี และหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ เท่ากับ เก้าจุดเก้าสอง ชั่วโมง มีดาวบริวารไม่น้อยกว่า หกสิบสอง ดวง และคาดว่าจะถูกค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่สี่ดวง รวมเรียกว่าดาวบริวารกาลิเลียน ประกอบไปด้วย หนึ่ง ดาวไอโอ สอง ยูโรปา สาม แกนิมิด สี่ แคลิสโต ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อย เพราะเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ไม่เป็นหินเหมือนโลก บรรยากาศประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม ลักษณะเด่นของดาวพฤหัสคือ มีแถบเข็มขัดกับจุดแดงใหญ่เป็นสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ดาวดวงต่อมานะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงที่หกในระบบสุริยะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ยแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตรค่ะ มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สองรองจากดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ มีรูปลักษณะโดดเด่น คือมีวงแหวนที่สวยงาม ล้อมซ้อนกันอยู่ วงแหวนเหล่านี้ประกอบไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งขนาดเล็กและใหญ่ต่างๆกัน ดาวเสาร์ได้รับสมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเกษตร ดาวเสาร์โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบเก้าจุดสี่ ปี และหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาเพียง สิบจุดหกหก ชั่วโมงค่ะ มีดาวบริวารไม่น้อยกว่า หกสิบ ดวง ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่ประกอบไปด้วยแก๊สอัดแน่น ผิวนอกเป็นแก๊สไฮโดรเจน และแก๊สฮีเลียม ผิวในเข้าไปเป็นแก๊สอัดแน่นคล้ายกับเป็นโลหะ แกนกลางคล้ายน้ำแข็งอัดแน่น บรรยากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน แอมโมเนีย และมีเทนค่ะ ดาวถัดมานะคะเรียกว่าดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดในระบบสุริยะ มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เฉลี่ย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สาม รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ค่ะ มองด้วยตาเปล่าเพราะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก แล้วก็อยู่ไกล จากโลกเรามากๆเลย ดาวยูเรนัสใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับ แปดสิบ ปีค่ะ และเวลาในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเท่ากับ สิบเจ็ดจุดสองสี่ ชั่วโมง มีดาวบริวารไม่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด ดวง ดาวยูเรนัสมีวงแหวนบางๆ ซ้อนกันอยู่ล้อมรอบบรรยากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สมีเทนค่ะ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงที่แปด ก็คือดวงสุดท้ายในระบบสุริยะจักรวาลแล้วค่ะ ในระบบสุริยะจักรวาลจะมีระยะห่างของดวงอาทิตย์เฉลี่ย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร ดาวเนปจูนใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด ปี และเวลาในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเท่ากับ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ชั่วโมง มีดาวบริวารอย่างน้อย สิบสาม ดวง ดาวเนปจูนมีวงแหวนที่มืดมาก จนไม่อาจสังเกตได้ ดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวที่ประกอบด้วยแก๊สอัดแน่น จะได้แก่แก๊สมีเทน แก๊สไฮโดรเจน ไอน้ำ และแอมโมเนียเหลวค่ะ ซึ่งดาวเนปจูนเนี่ยจะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือดาวเกตนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆก็คือเอ่อดาวนะคะในระบบสุริยะทั้งหมดเนี่ยแปดดวงครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจากดาว พุธ ดาวศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส ดาวเสาร์ ดาว ยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูสรุปนะคะ บริวารของดวงอาทิตย์ ระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์กับดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์ใช้ในการเป็นหลักนะคะ ก็จะมีดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอก ซึ่งดาวเคราะห์วงในเนี่ยก็จะเอาดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ก็คือมีดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ส่วนดาวเคราะห์วงนอกก็คือ ถัดจากโลกออกไปนะคะ ก็จะได้แก่ดาวอังคาร พฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัสนะคะ ดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ หรือหากใช้องค์ประกอบดาวเคราะห์เป็นเกณฑ์หรือลักษณะพื้นผิวนะคะ ก็จะได้ดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊ส ซึ่งดาวเคราะห์หินหมายความว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวเป็นหิน อาจมีบรรยากาศบางๆห่อหุ้ม ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก แล้วก็ดาวอังคารค่ะ ส่วนดาวเคราะห์แก๊สก็หมายความว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีแก๊สทั่วทั้งดวงอาจมีแกนหินเล็กๆนะคะ อยู่ภายใน จะประกอบไปด้วยแก๊สมีเทน แก๊สแอมโมเนีย แก๊สฮีเลียม ก็จะได้แก่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัสนะคะ แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ใบงานค่ะ ทำ mind mapping หรือแผนผังความคิด จำแนกประเภทดาว บริวารของดวงอาทิตย์โดยใช้เกณฑ์ต่างๆค่ะ ตามที่สไลด์ได้เลยนะคะ ให้ทำใส่ใบงานพร้อมระบายสีให้เรียบร้อย หลักการในการส่งเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งที่ไลน์คุณครูประจำชั้นนะคะ ให้คุณครูเขาเช็คให้ว่าวันนี้หนูส่งการบ้านแล้ว สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์และไปทำการบ้านกันได้เลยค่ะ ไปกันได้เลยค่ะ